สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องพ่อเพลิน Channel วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำครับ ปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปี ด้วยของใช้ในครัวเรือนของเราเนี่ยครับ สามารถทำให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปี ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ หนึ่ง Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆ ของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปนะครับ เราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น ด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะนำไป บำรุงให้มะนาวของเรา ลูกใหญ่ ผลเนียน ใบเขียวโตไว ด้วยสิ่งนี้นะครับ อย่างแรก ก็จะมี กาแฟหนึ่งซองครับ ในกาแฟก็จะมี ไนโตรเจนสูง ซึ่งไนโตรเจนจะเป็นส่วนประกอบ สำคัญของ ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ และโปรตีน โดยพืชต้องการนำไปใช้ในการเจริญเติบโตอีกทั้งยังมีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ อย่างที่สองก็จะมีนี่ครับเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีโปรตีนวิตามินมากมายครับ อย่างที่สาม โมโนโซเดียมกลูตาเมตเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของให้ต้นมะนาวของเราแข็งแรงโตไวนะครับ ในอย่างก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำซาวข้าวนะครับ ในน้ำซาวข้าวก็จะอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่และมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ลูกใหญ่โตไว แข็งแรง ติดดอกออกผลกันเลยนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือ สามารถ ไล่แมลงกำจัดแมลง ได้ด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับ ให้เราเตรียมน้ำซาวข้าวนะครับ หนึ่งแก้วครับ เสร็จแล้วใส่กาแฟลงไปเลยนะครับ เราไม่ต้องไปผสมน้ำร้อนก็ได้นะครับ ในกาแฟ เสร็จแล้วตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังครับ เราจะใส่ไปสองฝานะครับ แบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้นะคือนี่ครับ ผงชูรสหรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นเองครับ หนึ่งช้อน แบบนี้ครับ หนึ่งช้อนครับใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วให้เราคนครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ ลูกใหญ่โตไวผิวนวลเนียน และอีกอย่างก็คือสามารถบำรุง พืชผักต้นไม้ที่มีผลได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น มะม่วง หรือว่ามะเขือพริกก็สามารถบำรุงได้หมดนะครับโดยปุ๋ยน้ำของเราแบบนี้กันเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปใส่น้ำนะครับ ปิดฝาเสร็จ ให้เราเขย่าส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบนี้เลยครับ เสร็จแล้วให้เรานำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้าน ของ ต้นมะนาวที่เราจะฉีดพ่น ได้เลยนะครับ ไปนะครับ เราไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวของเราด้วยปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเรา ด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วให้เราฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้ได้เลยนะครับ ฉีดพ่นอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้นะครับจะทำให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผล ลูกดกลูกใหญ่ เก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบนี้เลยครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นวิธีง่ายๆในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดกลูกใหญ่ เต็มต้นแบบนี้เลยครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชม อยากให้มะนาว ของบ้านคุณผู้ชมติดดอกออกผลก็ทำวิธีนี้ได้เลยนะครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดี ครับผม